อาวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า ช่องจันจิรากับยายจันนะคะ จันจิรา channel มื้อนี้สิพามาพับเสื้อพี่น้อง พามาพับเสื้อยืดพี่น้อง เลิกงานแล้ว พอดีเย็บผ้าเย็บเสื้อแล้วพี่น้อง จะไปออกตลาดมื้ออื่น ก็เลยสิพามา มาเบิ่งยายจันพับเสื้อนะคะ เลิกงานแล้วพี่น้องเอ้ย ปุ่นพับแล้วล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้คือพับแล้วพี่น้อง อันนี้พับแล้ว แต่ว่าบ่ทันเบิดคัก ก็เลยว่าเอออยู่ผู้เดียวแม่มื้อนี้ ให้พี่น้องเว้านำพี่น้องกันนะก่อนนอนซะดอก คิดฮอดเนาะ คิดฮอดหมู่พวก คิดฮอดเพื่อนๆพี่ๆนะคะ อันนี้คือพับแล้วพี่น้อง สีน้ำเงิน อันนี้ลายสีชมพู อันนี้ลายผ้าลายนะคะ อันนี้เป็นผ้าโพลีสีกรมนะคะ ยังพับบ่แล้วพี่น้อง คิดพ้อโอ้ยพับเสื้ออยู่ผู้เดียว มาทักทายให้เพิ่นเบิ่งนำก่อนนะว่า พับเตรียมออกตลาดพี่น้อง เมื่อคืนพับไปร้อยกว่าโต มาอีกสามร้อยพี่น้อง เย็บไปสี่ห้าหกร้อยเพิ่นเย็บบ่ทันแล้ว เสื้อแขนยาวบ่ทันแล้ว แล้วแต่แขนสั้น เตรียมออกตลาดมื้ออื่นพี่น้อง พับเสื้อยืด ตะกี้ใส่กล่องกระดาษ กล่องกระดาษก็รู้สึกว่ามันจะช้าพี่น้อง ก็เลยเอามือพับเลย มันเป็นงานใส่พี่น้อง ใส่ S M L X L ข้อกลม แล้วก็ S M L X L ข้อ V พับเพื่อลูกค้ามาเลือก เพิ่นจะถามหา มันเป็นงานใส่พี่น้อง ตัดเองแล้วไปจ้างเพิ่นเย็บ งานใส่ S ใส่ M ใส่ L ขายตัวละห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ ทักมาได้จ้า คอมเมนต์มาทางใต้ก็ได้ค่ะ ตัวละห้าสิบบาท S ถึง เอ็กซ์ แอล นะคะ นี่ขายปลีกขายส่งนะคะพี่น้อง ยายจันเป็นแม่ค้าเนาะ เฮ็ดซุแนวล่ะพี่น้อง เศรษฐกิจคุมื้อเนี่ยมันบ่ดี เฮาก็เฮ็ดซุอย่าง ตื่มกัน เลิกงานตัดผ้าเด้พี่น้อง มื้ออื่นวันหยุดบ่ได้ตัดผ้า มื้ออื่นก็จะออกตลาดไปขายเสื้อยืดนะคะ ขายในหมู่บ้านดีเคเฮานี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแวะมาเด้อจ้า แวะมาเบิ่งเสื้อยืดไปใส่ตัวละห้าสิบบาท พอใส่อยู่ได้ล่ะพี่น้อง สีนี่ก็ผ้านิ่มๆ อันนี้ชมพูอ่อนๆ มีทั้งข้อกลมข้อวีนะคะ อันนี้คอกลมไซส์ เอ็ม มันเป็นผ้านิ่มๆพี่น้อง อันนี้ตัวนี้เป็นผ้านิ่มๆใส่สบาย ลายชมพู อันนี้ก็ใส่ดีพี่น้อง อันเนื้อผ้าดีดี อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะพี่น้อง เป็นสีน้ำเงินนะคะ อยู่ในโทรศัพท์มันอาจจะเป็นสว่างสว่าง แต่ว่าโตเสือมันจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆค่ะ นอนกันเบิดหลายอย่างเนาะพี่น้อง ยายจันมานอนง่ายเด้อ ยายจันนอนสี่ห้าทุ่มทุกมื้อเลย ห้าทุ่มคู่มื้อพี่น้อง อันนี้เป็นผ้าโพลีพี่น้อง เนื้อผ้าใส่เย็นสบาย ผ้าโพลีเป็นสี ออกเป็นสีกลมเด้อพี่น้อง เป็นผ้าเงาๆเหลื่อมๆเป็นโพลี ใส่บ่ฮ้อนผ้าตัวนี้ ตัวละห้าสิบบาท บางมื้อก็เย็บผ้าวนให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้มาพับเสื้อให้พี่น้องเบิ่ง พับแยกใส่แล้วก็มัดเป็นมัดเป็นมัดพี่น้อง เวลาเราไปขายลูกค้าถามเราก็บ่ต้องมาลื้อมาค้น เอาใส่นั่นใส่นี่แน่เราก็ในมัดมันเลยค่ะ มัดไผมัดมันไปเลย เอาเชือกฟางมัด สนใจก็ทักมาได้อจ้า ส่งทั่วไทยนะคะ ภาคเหนือภาคใต้ส่งเบิดพี่น้อง ราคาส่งกะโลละห้าร้อยสี่สิบนะคะ ตกสี่สิบห้าบาท ไซส์ เอส ถึง เอ็กซ์ แอล ข้อกลมข้อ วี ราคาเดียวกันเลย ผู้ใดสนใจก็ทักมาจ้า หรือจะเข้าไปเบิ่งในเพจ ขายในเพจนำเด้อพี่น้อง เสื้อยืดยกโหล บายเต้ยเสื้อซิ่งนะคะ เฮ็ดมาสามปีแล้วขายในเพจพร้อมนะคะพี่น้อง มีราคาปลีกราคาส่งตัวเดียวก็ส่งเด้อพี่น้อง บวกค่าส่งตัวละห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไป เฮ็ดมาสามปีแล้วพี่น้อง ก็พับบ่งามปานใดดอกพี่น้องบ่ได้แพ็คถุง เราพับแค่ว่าแยกใส่ให้ลูกค้าเลือกง่ายหาง่าย พับเราก็เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้ แยกใส่ไว้ซื่อๆค่ะ นะคะ เราก็แยกใส่ให้เพิ่นเห็น ทีนะพี่น้อง นี่ใส่เอสใส่น้อยสุด ยายจันก็เป็นหยังไปเฮ็ดแต่เวียกแต่งานพี่น้อง อันนี้งานตัดค่ะอันนี้ปูไปแล้วเป็นเสื้อเด็กน้อย เป็นงานส่งออกตัวนี้ เสื้อเด็กน้อยนะคะ อันนี้ของเจ้าของเองเฮ็ดขายเองขายเองนะคะ อันนี้คือเฮ็ดเองขายเองนะคะ อันนี้เป็นของยายจันเองซื้อผ้ามาเฮาก็ตัดแล้วก็ ลงในเพจขายแน่ขายตลาดนัดน้ำแน่ขายอยู่กับบ้านก็ขายพี่น้อง ผู้ใดโทรมากะ สั่งซื้อก็ขาย หลายพี่น้องอันนี้งานตัดแล้ว เพิ่นบ่ทันมาเก็บงานพี่น้อง ตัวนี้ล็อตนี้เป็นโตเสือแล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นโตเสือแล้วพับแล้วเรียบร้อยจะออกขายมื้ออื่น อันนี้แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยนะคะ เตรียมไปขายตลาดทั้งสมุทรสาครมื้ออื่นลูกชายจะไป ยายจันจะขายในหมู่บ้าน หลายพี่น้อง ล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งตัดกันหลายร้อยโตนะคะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะคะ ใต้คอมเมนต์มาเด้อจ้าทักทายมา เดี๋ยวยายจันจะได้บอกเบอร์โทรหรือว่าหลังไมค์เลยจ้ะ หลังไมค์เลย โอเคพี่น้อง ไปแค่นี้นะคะคลิปนี้ไปเจอกันคลิปใหม่ยายจันพับให้มันแล้วต่อยังบ่แล้วพี่น้องต้องมัดใส่ถุงอีกนะคะ โอ้ยถามถึงหัวสมาลานเด้อพี่น้อง <laughs> ย้อมผมออกเป็นสีแดง ผมงอกหลายพี่น้องก็เลยย้อมผม เอาคลิปนี้ไปแค่นี้พี่น้องเจอกันคลิปใหม่นะคะ